แจกฟรีแนวข้อสอบราชการพนักงานราชการแบบแนวข้อสอบพร้อมเฉลย ตัวอย่างแนวข้อสอบพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช 2540 1. พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช 2540 ใช้บังคับเมื่อใด ก็วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ขอหลังจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา 90 วัน ข้อหลังจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา 60 วัน งอหลังจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา 120 วัน เฉลย ขอหลังจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา 90 วัน 2. ข้อมูลข่าวสารของราชการ หมายถึงข้อมูลข่าวสารใด ก็ที่เกี่ยวกับการดำเนินงานภายในของหน่วยงานรัฐเท่านั้น ขอที่เกี่ยวข้องกับเอกชนแต่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานรัฐ ข้อทั้งที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐและเกี่ยวกับเอกชน งอที่ได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะทั้งหมด เฉลย ข้อทั้งที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐและเกี่ยวกับเอกชน 3. ข้อใดไม่ใช่คำจำกัดความของข้อมูลข่าวสาร ตามพระราชบัญญัตินี้ ก็สิ่งที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริง ขอสิ่งที่บันทึกไว้ในรูปของเอกสารหรือหนังสือเท่านั้น ขอภาพวาดภาพถ่ายหรือการบันทึกเสียง งอข้อมูลที่บันทึกโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ เฉลย ขอสิ่งที่บันทึกไว้ในรูปของเอกสารหรือหนังสือเท่านั้น 4. ข้อใดคือบุคคลที่ถือว่าเป็นคนต่างด้าว ตามพระราชบัญญัตินี้ ก็คนที่ไม่มีสัญชาติไทยแต่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ขอคนต่างชาติที่ได้สัญชาติไทยแล้ว ข้อนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย งอบริษัทที่มีทุนเกินกึ่งหนึ่งเป็นของคนต่างด้าว เฉลย งอบริษัทที่มีทุนเกินกึ่งหนึ่งเป็นของคนต่างด้าว ข้อ 5 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ก็หมายถึงเฉพาะข้อมูลของเจ้าของที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอหมายรวมถึงข้อมูลของผู้ที่ถึงแก่กรรมแล้วด้วย ข้อไม่รวมถึงประวัติอาชญากรรมของบุคคล งอต้องเป็นข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะเท่านั้น เฉลย ขอหมายรวมถึงข้อมูลของผู้ที่ถึงแก่กรรมแล้วด้วย 6. ข้อใดไม่ใช่ หน่วยงานของรัฐ ตามพระราชบัญญัตินี้ ก็ราชการส่วนกลาง ขอ รัฐวิสาหกิจ ข้อบริษัทเอกชนจำกัด งอองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ เฉลย ข้อบริษัทเอกชนจำกัด 7. ใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ กประธานวุฒิสภา ขอนายกรัฐมนตรี คประธานสภาผู้แทนราษฎร งประธานศาลฎีกา เฉลย ขอนายกรัฐมนตรี 8 ข้อใดคือหน้าที่หลักของสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ ก่อให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย ขอตีความและวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมาย ข้อประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ งอบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เฉลย ข้อประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ 9 บทบัญญัติในพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการมีสภาพบังคับเหนือกฎหมายอื่นอย่างไร ก็ใช้แทนกฎหมายอื่นที่ขัดหรือแย้งกัน ขอยกเลิกกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมด คอไม่สามารถใช้บังคับแทนกฎหมายอื่นได้ งอต้องได้รับความเห็นชอบจากกฎหมายอื่นก่อน เฉลย ก็ใช้แทนกฎหมายอื่นที่ขัดหรือแย้งกัน 10. การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการตามพรบนี้ใช้หลักเกณฑ์ใด ก็เปิดเผยได้เฉพาะเรื่องที่ไม่กระทบต่อประโยชน์แห่งรัฐ ขอสงวนสิทธิ์ไม่เปิดเผยหากจะก่อให้เกิดความเสียหาย ข้อเปิดเผยได้โดยอิสระเว้นแต่มีเหตุห้ามตามกฎหมาย งอพิจารณาทั้งประโยชน์สาธารณะและปัจเจกบุคคล เฉลย งอพิจารณาทั้งประโยชน์สาธารณะและปัจเจกบุคคล แนวข้อสอบชุดต่อไป ติดต่อรับได้ที่ไลน์ sheet88